หนังสือเรื่องจิตตนคร นครหลวงของโลก และสัมมาทิฏฐิ ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ ซึ่งเป็นหนังสือพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร โรงเรียนบ้านบึงนาจาน ได้ศึกษาและนำไปบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อาทิเช่นในระดับชั้นปฐมวัย คุณครูจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้เด็กเกิดสมาธิ ใฝ่เรียนรู้ สนใจในการเข้าร่วมกิจกรรม
เซเว่นเด็กเหมือนที่เราไปเซเว่นอะเซเว่นอะไรคะลูกเซเว่นเด็ก X8 X8 9 9 9 10
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมการสรุปใจความสำคัญจากการฟังและการดู ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากเรื่อง เมืองเนรมิตแห่งจิตตนคร ตอนที่ 1 คู่บารมีกับสมุทัยผู้ฉ้อฉล กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องร้อยละ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บูรณาการสัมมาทิฏฐิ ตอนที่ 6 อทินนาทาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องอาหารและสารอาหาร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บูรณาการสัมมาทิฏฐิ ตอนที่ 37 อาหาร 4 วิชาคอมพิวเตอร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่อง การสืบค้นข้อมูลและสร้างงานนำเสนอ บูรณาการจิตตนคร เรื่อง ศีลและหิริโอตตัปปะกลับเข้ารับหน้าที่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรื่อง พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 บูรณาการสัมมาทิฏฐิ ตอนที่ 31 มิจฉาทิฏฐิ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Food and Drink ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 บูรณาการสัมมาทิฏฐิ ตอนที่ 37 อาหาร 4 โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา 4 ประการ มาเป็นเป้าประสงค์ในแต่ละกิจกรรมด้วย คือเริ่มจากการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี และนำหนังสือทั้งสองเล่ม ไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมการอ่าน ให้ผู้เรียนได้ศึกษาเข้าใจหลักธรรม เพื่อพัฒนาการศึกษา และพัฒนาตนเองให้มีความยั่งยืน สมบูรณ์พร้อม เพราะมีความรู้ควบคู่ธรรมะประจำตน